วัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อ้อจะมาแนะนำวิธีการ ดูคนที่เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะใน เฟซบุ๊ก เนาะ แล้วเขาส่งข้อความหา หลายคนจะไม่เห็นข้อความค่ะ อ้อก็เลยหยิบยก ตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เผื่อว่า มีคนส่งข้อความมาแล้วคุณหาไม่เจอนะคะ มันอยู่ตรงไหนกัน เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ค่ะ เห็นไหมคะ ด้านขวามือของเรานะคะ ว่าจะเป็นข้อความค่ะ กดค่ะ กดมาแล้วนะคะ ด้านซ้ายมือที่ตรงแชทที่มีโปรไฟล์เรานะคะ เรากดตรงนี้ค่ะ กดนะคะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาค่ะ นี่ค่ะ คำขอ ส่งข้อความอยู่ตรงนี้นะคะ กดค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ คนที่ ส่งข้อความหาเรา แล้ว เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะ อันนี้มีคนส่งมาเยอะนี่คืออ้อไม่อ่านแล้วก็ไม่ตอบค่ะ เพราะว่ามีแต่ส่งมาถามเรื่องงาน บางคนก็มายกโป้งให้เฉยๆค่ะ อันนี้ก็อ้อไม่รู้ว่าเขา อ่าอยากติดต่อเราเพื่ออะไรค่ะ อ้อก็เลยไม่อยาก ติดต่อกลับ เพราะว่าเราไม่รู้จักกันนะคะ ปิดการแชทที่ดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่ส่งข้อความถึงคุณ ถึงผู้ส่งข้อความไม่ทราบว่าคุณเห็นข้อความจนกว่าคุณจะตอบกลับ เขาไม่เห็นเราอ่านข้อความเขานะคะ จนกว่า เราจะ ตอบกลับเขาค่ะ มาดูตัวอย่างกันสักอันนะคะ ตัวอย่างแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือสวัสดีค่ะ เราอยากไป เก็บเราต้องทำยังไงคะ นี่คือเขามาอยากรู้ว่า มาเก็บผลไม้ประเทศฟินแลนด์ แล้วมายังไงอะไรประมาณนี้คืออ้อไม่ขออนุญาตตอบนะคะ อ้อไม่ได้มีบริษัท ที่รับพนักงานมาค่ะ ก็ไปหาข้อมูลกันที่ ในกลุ่มที่เขาหางานกันนะคะ คุณจะได้งานค่ะ เนาะ ก็ต้องเข้าใจอ้อด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอามาให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนค่ะ บ๊ายบายนะคะ